หืมฉันว่าแล้วว่าไอ้หมอเนี่ยมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งสามคนแน่ๆที่แท้มันก็เป็นแฟนของเธอนี่เองอะ
แต่ฉันไม่เห็นจำได้เลยนะว่าฉันเคยเป็นแฟนกับเขาอะโอ้ยเมื่อคืนอะเธอสองคนอะทำอะไรกันคงไม่ต้องพูดแล้วมั้งแบบเนี้ยฮะ
ก็พวกเธอสองคนก็รู้นี่ว่าตอนที่ฉันเมาแล้วอ่ะฉันชอบคนง่ายอ่ะ เฮ้ยแต่เธออะก็ชอบง่ายเกินไปนะเพิ่งรู้จักเขาวันแรกแท้ๆก็ไป เอ้ย
นั่นดินั่นดิดูแล้วอะในบรรดาพวกเราทั้งสามคนอะเธอจะนิสัยดีสุดแล้วนะไม่คิดเลยอะว่าเธอจะไปยอมผู้ชายได้ง่ายแบบนี้อะถ้าเป็นยายลี่อะฉันจะไม่สงสัยเลย
อ้าวนี่ยายสเตฟพูดแบบเนี้ยแกหมายความว่าไงฮะ
ก็หมายความว่าเธอมันแรดไง
ถึงฉันจะแรดอ่ะฉันก็ไม่เคยได้พ่อค้าขายหมูแบบแกนะ
เอ้ยยายลี่
ฮะ เธอเคยกับพ่อค้าขายหมูด้วยเหรอ ได้ไงอ่ะ ก็ยายสเตฟอ่ะจะไปซื้อหมูสามชั้นแต่ดันไปเจอพ่อค้าหล่อไงพอซื้อหมูเสร็จอ่ะพ่อค้าก็ถามว่าใส่ถุงไหมครับยายนี่ก็บอกว่าใส่ค่ะแล้วก็พาพ่อค้าขึ้นไปบนห้องเลย
ฮะนี่ยายลี่ ฉันไม่น่าเล่าเรื่องนี้ให้แกฟังเลยทีเรื่องเนี้ยจำได้
เฮ้ยนี่พวกเธอ พูดกันคุยกันอย่างกับฉันไม่อยู่ตรงนี้เนาะ
นายอ่ะเงียบๆไปเลยผู้หญิงเขาจะคุยกัน
เอ้าแต่มาคุยกันข้างฉันเนี่ยนะ
แล้วจะให้พวกฉันไปคุยที่ไหนเล่าก็อยู่ได้แต่กับนายเนี่ย
ถ้าอยากให้พวกฉันไปเร็วๆอ่ะก็รีบหาข้อมูลมาว่าพวกฉันเนี่ยตายเพราะอะไรไม่ใช่เอาเวลาไปพอดรักอยู่กับยายลินอย่างเดียวล่ะ นี่ลี่อย่าพูดแบบนั้นดิ
อืมทำมาเป็นเขิน
เอ้ยมีคนมา
นี่นายล็อกยังไม่ตื่นอีกเหรอ
เอ้าเอ้ยสเตฟมีอะไรหรอ
อืก็วันเนี้ยฉันไม่มีงานนะดิฉันก็เลยอยากจะให้นายอ่ะไปช่วยฉันถือของซื้อเสื้อผ้าหน่อยแล้วก็พาฉันไปเปิดหูเปิดตาบ้าง
อืมเดี๋ยวนะเรื่องพวกนี้มันก็คือหน้าที่ผู้จัดการอย่างฉันเหรอ
เอ้าก็ใช่ดิเป็นผู้จัดการอ่ะก็ต้องทำได้ทุกอย่างนะรู้ไหม
อ๋อ แย่เลยฉันจัดการเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยเก่งด้วยดิ
หืมแล้วนายจัดการเรื่องอะไรเก่งอ่ะ
อืมคงเป็น เรื่องหัวใจละมั้ง
หืมเรื่องหัวใจซะด้วย
<laughs> เรื่องนั้นน่ะฉันเก่งมากเลยนะถ้าฉันได้เป็นแฟนใครอ่ะฉันจะดูแลเขาให้ดีเลย
อือหืออย่างนายเนี่ยนะ
อืมไม่เชื่อเหรอ
เฮ้อไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยอ่ะ
<laughs> ถ้างั้นน่ะ ลองเป็นดูไหมล่ะ
เฮ้ย
ก็จะได้รู้ไงว่าฉันจะดูแลเธอได้ดีเปล่า
เอออะไรของนายเนี่ย
เอางี้ก็ไหนๆวันเนี้ยเธอจะให้ฉันพาไปเที่ยวใช่ไหมเราก็มาลองเล่นกันเล่นๆไหมล่ะ
หืมเล่นเล่นอะไรอ่ะ
ก็เล่นเป็นแฟนกันหนึ่งวันไง
เป็นแฟนกันหนึ่งวันเนี่ยนะ
ใช่ วันเนี้ยฉันเป็นแฟนเธอ และเธอก็เป็นแฟนฉัน และเราอ่ะก็จะไปเที่ยวด้วยกันนะ
เออเออ
อืมไม่ต้องเออนะ ลองดูเนาะ
เออก็ได้วันเดียวนะเว้ย
<laughs> วันเดียวก็เกินพอแล้ว ได้มาเป็นแฟนผู้หญิงสวยๆแบบเธออะแค่วินาทีเดียวฉันก็รู้สึกมีความสุขที่สุดแล้วแหละ
หืมแหวะไอ้บ้า
<laughs> ถ้างั้นวันนี้ทั้งวันอ่ะฉันจะเรียกเธอว่าที่รักและเธอก็เรียกฉันว่าที่รักเหมือนกันนะ
ฮะ
เข้าใจไหมที่รัก
เอ้ยไปกันเถอะ
เอาที่รักร้อนก่อน
ชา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 ดาดาเอ้าลินเธอจะไปไหนเนี่ย
วันนี้ฉันมีงานอีเวนท์ที่ห้างอะว่าแต่ลี่ไม่มีงานเหรอวันเนี้ย
เฮ้ยมีดิมีงานถ่ายโฆษณาแต่ก็ตอนเย็นๆอ่ะหืมพูดแล้วก็เครียดเลยเนี่ย
เอ้าเครียดทำไมอะ
ก็ฉันดันไปรับโฆษณายาสีฟันใหม่อะดิ
หืมก็ดีแล้วนี่
แต่มันเป็นยาสีฟันกลิ่นน้ำปลา
ฮะกลิ่นน้ำปลาเนี่ยนะ
ก็ใช่อะดิฉันลองแปรงแต่เมื่อวานอะตอนเนี้ยกลิ่นน้ำปลายังไม่หายออกจากปากเลยเนี่ย
<laughs> ฉันก็ว่าอยู่ได้กลิ่นน้ำปลามาจากไหน
เฮ้ยว่าแต่เธออะจะไปงานอีเวนต์แล้วเหรอ
อืมเป็นงานโชว์ตัวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว
โชว์ตัวงานอะไรอะได้ค่าตัวเยอะไหมเนี่ย
อืมงานเนี้ยได้ค่าตัวเยอะเลยนะแต่ทางเจ้าของงานอ่ะเขาจ้างฉันไปเต้นบนเวทีเห็นว่าเป็นงานฉลองวันเกิดให้วัวของกำนันอายุครบ3 ปีอ่ะ
ฮะฉลองวันเกิดให้วัวกำนันถึงกับจ้างเธอไปเต้นเลยเนี่ยนะ
อืมงานเนี้ยเราเขารับให้อ่ะ
โอ๊ยเราคิดถูกไหมวะเนี่ยจ้างนายคนนั้นรับงานให้เนี่ย
<laughs> แต่ก็ได้ค่าตัวเยอะเหมือนกันนะว่าแต่เห็นล็อกบ้างไหมอ่ะฉันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยฉันเห็นขับรถพายายสเตปอะออกไปข้างนอกแล้วยายสเตปคงพาให้ช่วยไปเที่ยวแล้วมั้ง
อ้าวเหรอ ว่าจะพาล็อกไปงานด้วยกันสักหน่อยอ่ะ
จะพาล็อกไปทำงานด้วยทำไมอะ
เออเออก็เขาเป็นผู้จัดการนี่ก็ต้องไปด้วยดิ
เฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยให้มันรับงานให้ก็พอละถ้าจะให้เอาผู้จัดการไปด้วยทุกงานอะไม่แย่งกันตายเหรอมีตั้ง3 คนเนี่ย <laughs> ฉันอะไม่แย่งผู้ชายกับพวกเธอหรอกนะ
<laughs> งั้นฉันไปก่อนนะ
อืม
แล้วลี่อยากได้ของฝากไหมอ่ะ
ขี้วัวเหรอไม่เอาอะ
เอ้า <laughs>
เฮ้ยมาเร็วที่รัก
โอ๊ยจะพาฉันเดินไปถึงไหนเนี่ย
เอา ก็ที่รักบอกอยากเดินเล่นก็เลยพาเดินเล่นไง
นายเข้าใจความหมายของคำว่าเดินเล่นไหมหมายถึงว่าเดินชิวๆเดินเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยนายพาฉันเดินมา8 กิโลแล้วนะ
เอา <laughs> ก็ไม่รู้นี่นานึกว่าอยากเดินเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ย ไหนบอกว่าจะดูแลดีๆไม่เห็นดูแลดีเลย
ก็ที่รักไม่ยอมเรียกเขาว่าที่รักสักทีนี่นา
เออเออแล้วใครจะไปกล้าเรียกเล่า
อืมนะเรียกหน่อยนะมันจะหมดวันแล้วนะที่รักเดี๋ยวพอหมดวันนี้ไปอ่ะฉัน ก็จะไม่มีสิทธิ์เรียกเธอว่าที่รักอีกแล้วนะ
เออเออ
เพราะฉะนั้น วันเนี้ยมันเป็นหนึ่งวันที่เราเป็นแฟนกันช่วยทำให้มันเป็นวันที่มีความสุขที่สุดหน่อยนะ
เออ ถ้าจะพูดขนาดเนี้ยยอมเรียกให้ก็ได้
<laughs> ไหนขอฟังให้ชื่นใจหน่อยดิ
เออที่รัก
เอ้ยพูดให้มันดังๆหน่อยดิ
หืมที่รัก
พูดเพราะๆสิครับ
นี่นาย
นะนะนะ
เอ้ยที่รัก
<laughs> โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวยืนรอเขาอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำให้นะที่รัก
<laughs> เออรีบไปรีบมาแล้วกันนะฉันหิวน้ำแล้วที่รัก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเขาจะรีบไปรีบมานะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยมันต้องมีจุ๊บๆอะไรด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้บ้านี่ทำฉันเขินได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
<laughs> พวกพี่ก็ทำให้น้องเขินได้นะจ๊ะ
เอ้ยพวกแกเป็นใครเนี่ย
น้องอยากรู้จักพวกพี่เหรอได้เลยอะ
เออไม่เว้ยไม่อยากรู้จัก
เอ้าเอ้ยมันหนีไปแล้วเว้ยน้องรอพี่ก่อนดีพี่จะบอกให้นี่
ที่รัก เอาเอา เอา หายไปไหนแล้ววะเนี่ย เอา อย่าบอกนะ ว่าหนีกลับบ้านไปก่อนละ โอ้โห จะเล่นเป็นแฟนกันแค่วันเดียวเองฮ่ายจะรีบหนีไปไหนวะเนี่ย พลาดเลยวันเนี้ยเสียดายแย่ ฮู้
ฮะ ฮะอย่าตามมานะเว้ย
เฮ้ยจะหนีไปไหนนักหนาเนี่ยน้องสาว
เออเออเอ้ย
เฮ้ยในที่สุดก็มาถึงทาง1,000 กิโลสักทีทางตันไงตึงโป๊ะ
นี่พวกแกปล่อยฉันไปนะฉันเป็นคนดังนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอเป็นคนดังด้วยเหรอเนี่ยแบบนี้ก็สีดิพวกพี่จะได้จุดจุดจุดกับคนดังแล้ววะเนี่ยอายะอายะเฉยเฉย
ไอ้พวกชั่ว อย่าทำเลยฉันนะไม่งั้นอ่ะพวกแกติดคุกแน่
เฮ้ยตอนแรกอ่ะพวกพี่ก็กลัวนะติดคุกอ่ะแต่พอรู้ว่าน้องสาวเป็นคนดังแบบเนี้ยเดี๋ยวพวกพี่อ่ะจะอัดคลิปไว้ดูเล่นด้วยแล้วกันนะแล้วถ้าเกิดว่าน้องไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคลิปหลุดแล้วนะน้องนะ
อย่านะอย่าทำอะไรฉันเลยนะนะฉันขอร้อง
เฮ้ยไม่ต้องขอร้องหรอกจ้ะเดี๋ยวพี่ให้น้องร้องหลายๆอัลบั้มเลย
นี่พวกนายอะเอาเงินไปแทนไหมฉันอะมีเงินเยอะนะเดี๋ยวฉันอะจะเอาเงินให้พวกนายอะเยอะๆเลยนะนะเอาเงินไปแทนนะปล่อยฉันไปเถอะ
โอ้ยอย่าคิดว่าพวกพี่หน้าเงินแบบนั้นสิจ๊ะไม่ดีไม่ดีเงินทองอ่ะมันเป็นของนอกกายแต่ร่างกายของน้องอ่ะมันต้องเป็นของพวกพี่ <laughs> มา
ไม่ อย่านะ
มาเถอะน้อง
อย่านะ
<laughs>
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยังจะลุกจะเดินไป แต่ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันจะลุกถึงหัวใจ เธอใจฉัน มีชีวิต ต่อไปอย่างไร